สวัสดีครับ สำหรับพี่ครับก็ตอนนี้ก็เอ่อจะมีผลงานละครเรื่อง DareToLove พระรามพิพากษาครับแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ทำเพลงแล้วก็ทำ demo แล้วก็อะไรเกี่ยวกับเพลงทำที่บ้านครับผมก็เก็บตัวอยู่บ้านเอ่อวันที่หกกรกฎาคมนี้ครับผมก็บทบาทของพีคตัวละครของพีคก็จะเป็นเอ่อเอาบอกไว้ก่อนว่าละครเรื่องนี้เป็นแนวรักต่างวัยแล้วก็เอ่อละครตัวละครของพีคก็เป็นเด็กตัวทนายซึ่งเอ่อหลงรักพี่สาวคนนี้มาตั้งแต่เอ่อสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาฝึกที่ได้มาฝึกตัวทนายที่บริษัทเดียวกันกับที่พี่นางเอกเขา เอ่อถามว่ายากไหมเหรอครับคิดว่ามันสนุกดีครับได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปที่ที่ได้ไปถ่ายที่เกาะพีพีได้ขับมอไซค์ได้วิ่งหนีหมาซึ่งที่เป็นคนกลัวหมามากแต่ว่าต้องต้องแบบปกป้องนางเอกแต่ว่าก็คือแบบพอคัดปุ๊บพี่ก็อืมขาสั่นนิดหน่อยครับผม ก็ได้ทำอะไรหลายอย่างหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ
แน่นอนเรื่องนี้ประกบกับนางเอกตัวแม่อย่างเบลล่ารานีเลยนะพีคเป็นไงบ้าง
อ่าเอ่อสนุกครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่เบลเพราะว่าเอิ่มพี่ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเขามากเยอะมากแล้วก็เอิ่มงานมันมัน smooth ขึ้นแล้วก็เอิ่มทุกอย่างมันเป็นไปได้ก็เพราะพวกเราแบบว่าเป็นทีมเดียวกันช่วยกันสนับสนุนกันขาดเหลืออะไรก็ช่วยเหลือกันครับ
พี่เขามาสอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมกับการแสดงการแสดงหรือว่าคำแนะนำอะไรที่แบบว่ามาสอนพีค
แล้วก็มีก็มีครับผมเขาก็จะคอยบอกตลอดคอยแนะนำตรงนี้นะอย่างเช่นแบบว่าแสงบังตรงนี้อะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นมีกล้องตรงนี้ก็คือแบบว่าอย่าพยายามอย่าบังกล้องกัน ทุกอย่างมันจะได้มา smooth ขึ้นแล้วก็พี่ก็ปรับตัวได้แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน
ตอนเข้าฉากเป็นไงบ้างมีเกรงกันไหมตอนแรกๆเรื่องงานกับพี่เบลล่ากดดันอะไรกันบ้างไหม
เอ่อซีนซีนแรกวันแรกผมพีคที่จำได้ว่าเหงื่อพี่เหงื่อออกจนไม่รู้จะออกยังไงแล้วอะคือ ซีนแรกเลยที่จะเข้าก็คือบอกว่าพี่เบลขอพลังหน่อยได้ไหมแล้วก็แบบแบบนี้แบบนี้แล้วก็โอ้ซึ่งซีนแรกผมไม่มีอะไรเลยฮะแค่เดินแล้วก็แบบ พูดกับ dialogue กับคนคนหนึ่งแล้วก็ปุ๊บออกไปแค่นี้แบบพี่ก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามันวันแรกครั้งแรก แล้วก็ณเวลานั้นคือเป็นเวลา แรกของพีคที่จะเริ่มกับตัวละครนี้ละครก็มีอะไรซึ่งช่างแต่งหน้าช่างทำผมน่าจะซับเหงื่อพีคทั้งวันวันนั้นนะฮะแล้วก็มีไดร์เตรียมไว้ตลอดเพราะว่าเหงื่อพีคท่วมจนไม่รู้จะท่วมยังไงล่ะครับ
อืมนานไหมกว่าจะแบบว่ารู้สึกแบบว่าไม่เก่งแล้วร่วมโอเคแล้ว
สักประมาณสิบคิวได้มั้งครับประมาณช่วง ก็ ใช้เวลาประมาณอ่าสองอาทิตย์ประมาณเนี้ยครับรู้สึกมันเข้าที่มากขึ้นแล้วช่วงแรกก็จะมีเกร็งๆบ้างอาจจะแบบอ่าพูดไม่ชัดบ้างอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆค่อยๆปรับไปแล้วก็ตัวละครไม่ลงที่บ้างแต่ว่าพอทุกอย่างมัน smooth ขึ้นก็ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่มันควรจะ
กับฉากฟินๆครับพีคมีไหมกับพี่เบลล่าเรื่องนี้จะแฟนๆได้เห็นเราเคมีกับพี่เบลล่ามากน้อยแค่ไหน
ครับ เอ่อฉากฟินฟิน เยอะมากครับคือ ก็มีแบบฉากที่ให้แฟนๆคอยจิกหมอนกันตลอดก็จะมีแวบมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดก็ขอให้แฟนๆเอิ่ม ขอให้แฟนๆเตรียมหมอนกันไว้เยอะๆนะครับแล้วก็มาฟินกับละครเรื่องนี้
แสดงว่าฟินแน่นอนเรื่องนี้
ฟินแน่นอนครับแต่ว่านอกจากฟินแล้วก็ยังมีแบบว่าดราม่ามีจริงๆมันครบรสเลยนะครับมีทั้งดราม่าแอคชั่นนิดหน่อยแล้วก็มีแบบว่า แนวแบบแบบที่เราให้อืม เรียกว่าอะไรให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายด้วยอย่างเช่นตัวมาตรากฎหมายเองทางเราก็อืมมีที่บทเอ่อตัวละตัวละครของพวกเราก็ต้องไปว่าความอะไรอย่างเงี้ยครับ คนก็จะได้เห็นขบวนการทั้งหมดในศาลว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืมแน่นอนเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กดดันไหมอ่ะแฟนๆคาดหวังเยอะด้วยประกบพี่เบลล่าด้วยเป็นพระเอกด้วย
พี่ไม่รู้กดไม่รู้สึกกดดันนะครับแต่รู้สึกตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะออกอากาศตื่นเต้นว่าอยากให้มันไปถึงวันนั้นเร็วๆ พี่รู้สึกว่า ละครเรื่องนี้พี่ตอนที่พี่เล่นพี่รู้สึกมีความสุขมากมันมีหลายอารมณ์ได้รับ ได้รู้ได้รับรู้ถึงแบบว่าเอิ่มศิลปะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความสุขอย่างที่พี่รู้สึกตอนที่พี่ไปทำ
แฟนคลับว่าไงบ้างละครใกล้ on air แล้วรอลุ้นไหมแฟนแฟน
ตอนลุ้นครับตอนนี้ทุกคนก็แท็กกันมาเยอะมากเลยครับว่าแบบโปสเตอร์ละครนู่นนี่นั่นแบบเบื้องหลังที่เราถ่ายกันก็เอาทยอยกันมาอัปโหลดใหม่เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีเอิ่มเร็วๆนี้ก็จะมี teaser ให้ทุกคนได้ดู
อืมอ่าแน่นอนพีคเหมือนพีคก็เป็นหวาขึ้นลูกใหม่ที่น่าจับตาของช่องตอนนี้นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องใหม่หมายว่าเรื่องนี้กระแสให้มันปังก่อนแล้วก็มีผลงานเรื่องต่อไปว่าพีคพักก่อนเพราะไปลุยงานเต้นงานร้องเพลงโน่นนี่นั่น
ครับ เอ่อละครสำหรับละครเรื่องต่อไปที่ยังไม่ไม่ทราบว่าจะอะไรยังไงเดี๋ยวก็ต้องเอ่อรอดูว่าผู้ใหญ่มอบโอกาสว่าผู้ใหญ่ทำ แผนกันไว้ว่ายังไงแต่ว่าส่วนทางจีนหรือว่าทางเกาหลีอะไรก็ยังมีโปรเจกต์ เรื่อย ก็ยังติดต่อไปมาเรื่อยๆครับ ก็จะอาจจะช่วงนี้ด้วยสถานการณ์อะไรก็ยังยังติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังมีงาน
มีสามารถบอกได้ไหมโปรเจกต์ที่เกาหลีที่เราไปมาเป็นอะไรบ้างนู่นนี่นั่นที่เราไปเต้นไปอะไรมาหรือว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เอ่อมีแน่นอนอยู่แล้วก็เป็นเรื่องเพลงครับเพราะว่าเพลงเป็นอะไรที่พี่รักอยู่แล้วก็คือช่วงกักตัวอยู่บ้านตอนนี้พี่ก็เอ่อทำเพลงเก็บไว้เป็น demo เก็บไว้เผื่อในอนาคตจะพัฒนาต่อได้แล้วก็เอาผลงานนี้ให้แฟนๆได้ฟังกันเยอะๆครับผมในอนาคตก็จะมีอะไรแนวๆนี้แหละครับมาให้ทุกคนได้รับชม
เห็นพีคลงคลิปเต้นเยอะมากในไอจงไอจีชอบเต้นไหมหรือว่ามาอะไรยังไง
ครับ คือพี่ชอบเต้นอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่ามันมันก็เต้นมาตลอดแล้วก็เลยแฟนๆก็บ่นคิดถึงกันเพราะพี่ไม่ได้โพสต์พี่เป็นคนไม่ค่อยโพสต์ในอินสตาแกรมอยู่แล้วแล้วแฟนๆก็บอกว่าคิดถึงมากเมื่อไหร่จะโพสต์พี่ก็เลยอืมเอาของเอาตรงนี้มอบให้กับแฟนๆให้ทุกคนได้เห็นกัน
อืมแฟนๆชอบไหมกับลุคนี้เห็นมีคนมาเม้นต์มาว่าพี่พีคเต้นเก่งขึ้น
ก็ทุกคนก็ happy กันครับชอบกันแล้วก็พี่ก็จะพัฒนาต่อไปครับผมก็ตอนนั้นก็เป็นที่พี่อยู่ที่จีนแล้วก็พี่ก็ฝึกซ้อมอยู่ก็เลยเอาคลิปตรงนี้แหละที่เราถ่ายกับเล่นๆเนาะก็เลยเอามาลงลองลงดูแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นกัน
อืมแล้วครอบครัวเป็นไงบ้างครับว่าไงบ้าง
ครอบครัวก็ตื่นเต้นครับทุกคนเลยไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ก็มีแบบว่าคุณย่าที่บอกว่าโอ้ยอยากดูละครหลานแล้วแล้วบอกว่าแบบมาเมื่อไหร่จะอยู่จะเฝ้าตั้งแต่แบบจะเฝ้าตั้งแต่เย็นจนถึงหัวค่ำจนถึงละครจบแล้วค่อยปิดนอนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่แบบเห็นครอบครัว support ดีขนาดนี้แล้วก็ทุกคนคอยดูคอยคอยรอดูผลงาน
แล้วคุณพ่อเราเป็นไงบ้างกับละครเรื่องแรกเขาต้องมีสอนบ้างแหละเรื่องการทรงการแสดงโน่นนี่นั่น
เรื่องการแสดงคุณพ่อบอกว่าอืมตัวใครตัวมันนะลูกไปหาวิธีก็คือถ้าคุณพ่อสอนมันก็จะเป็นแบบว่าการแสดงของคุณพ่อเองอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อก็อยากให้ไปเรียนรู้มากกว่า แล้วก็ทางกองของเราก็มี acting coach อยู่แล้วแล้วเราก็เอ่อมีทุกคนคอยทีมงานคอยดูแลอยู่แล้วคุณพ่อก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากแค่แนะนำว่าวันนี้นะจะมีฉากฝนตกต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างอย่างเช่นแบบผ้าขนหนูไปเองไหมหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ ส่วนมากจะเป็นของส่วนตัวมากกว่าที่คุณพ่อแบบเอ่อจะแนะนำแล้วก็จะมีแบบเก้าอี้ที่คุณพ่อแบบว่านั่งมาตั้งแต่แบบสมัยที่คุณพ่อถ่ายละครก็จะเอาให้พี่มานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะได้เป็น item หรือเป็นอะไรซึมซับหรือยังไง
ใช่ครับผมก็คุณพ่อก็เอามาให้เออก็ของขลังหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่ก็อืมรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่พี่นั่งเพราะว่าแอร์มันเป่าตรงนี้พอดี
<laughs> แต่คุณพ่อก็ให้การสนับสนุนเราเยอะมากตั้งแต่ไปตั้งแต่ตอนโน้นนะนะแล้วก็มา support เรื่องนี้อีกรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเอ่อโชคดีมากครับที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่จะทำอะไรก็แล้วแต่คืออยากเป็นนักร้องอยากเรียนเปียโนคือคุณพ่อ support หมดเลยแล้วก็ ไม่มีครั้งไหนที่คุณพ่อบอกว่า เฮ้ยอยากอยากให้เป็นอย่างงู้นอยากให้เป็นอย่างนี้คือคุณพ่อไม่เคยถามเลยแค่ถามว่าอันนี้มีความสุขไหมถ้ามีความสุขทำต่อไปถ้าไม่มีความสุขพอคือเขาไม่คิดอะไรเลยครับถ้าพี่บอกว่า โอเคไม่อยากทำแล้วก็คือคุณพ่อก็บอกว่าโอเคถอยไม่บอกพอละไม่เอาลูกไม่มีความสุขนะครับ ก็รู้สึกว่า support รู้สึกว่าคุณพ่อ support มากแล้วก็ดีใจมากครับ ที่จะมีครอบครัวที่ support <laughs> ครับผม
อ่าแล้วนอกจากช่วงนี้อย่างแน่นอนโควิดใช่ไหมเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านใช่ไหมพีค พีคทำอะไรบ้างตอนนี้นอกจาก
ใช่ครับ
ลุ้นละครแล้วเต้นแล้วมีอะไรอีกบ้างกิจกรรมยามว่าง
ก็มีทำเพลงครับแล้วก็มีทำอาหารนู่นนี่นั่นแล้วก็มีออกกำลังกายปั่นจักรยานที่บ้านซิทอัพวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องพร้อมเมื่อไหร่เนาะเราก็ต้องเตรียมตัวพร้อมไว้ตลอดเวลา ครับผมเช่นร่างกายเราก็ต้องทำให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นไปเต้นปุ๊บไปร้องปุ๊บแล้วมันจะแบบ ร่างกายแรงมันจะไม่อยู่ที่ไม่คงที่
อย่างเพลงนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่อ่ะเตรียมทำไหมหรือว่ากำลังซุ่มหรือว่ากำลังเป็นแนวไหนอะไรยังไงบอกได้ไหม
เอ่อตอนนี้เป็นเพลงประกอบละครไปก่อนฮะของละครเรื่องเนี้ยแหละครับที่พี่ทำเอาไว้ก็จะเป็นละครเอ่อเพลงชื่อว่า Promise You ซึ่งแปลเป็นไทยว่าเอ่อฉันสัญญาผมสัญญา สัญแนวเป็นว่าเป็นแนวโรแมนติกหน่อยก็คือแบบผมสัญญาที่จะอยู่ข้างคุณตลอด
อืมแสดงว่าปล่อยมาพร้อมละครเลยใช่ไหม
ก็เพลงนี้ก็ ใช่ครับก็เพลงนี้ก็ทำเองแล้วก็แต่งเองแล้วก็ mix เองจนถึง post production
เก่งมากเลยทำเองทุกอย่างเลย เล่นด้วย ร้องด้วย
ครับผม ก็เพลงนี้พี่ว่ารู้สึกผูกพันมากเพราะว่าพี่ตอนนั้นจำได้ว่าทำเพลงนี้เสร็จตอนประมาณแบบตีห้าหกโมงเช้าแล้วก็เจ็ดโมงเช้าพี่ไปทำงานต่อแล้วซึ่งแบบมันมันเพลงนี้มันวนอยู่ในหัวนานมากอะฮะแล้วก็พอได้เห็น เอ็ม วี ได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็มีมีพี่วินบัดดี้มาคอยมาช่วยกำกับภาพให้ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นครั้งแรกของเราเลยเนาะที่แบบได้เห็นแบบ เอ็ม วี แบบอย่างนี้กับเพลงนี้ที่เราตั้งใจสร้างมันขึ้นมาแล้วก็เป็นในรูปแบบนี้
จะเห็นพีคอนาคตเปิดเพลงเปิดค่ายเพลงอะไรเองไหมหรือว่ายังก่อนเอาเป็นตัวเองก่อน
รู้สึกภูมิใจรู้สึก โอ้ในอนาคตก็พี่ขอทำงานตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าพี่จะทำอะไรตรงนี้เมื่อไหร่
อืมอ่ะตอนนี้ก็อย่างแน่นอนอยากให้พีคส่งกำลังใจให้กับแฟนๆหน่อยที่ติดตามดูรายการของเราแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้คือโควิด สิบเก้า นะก็ให้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยแล้วก็ฝากละครด้วยพีค
ได้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนเอ่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็จะไปไหนมาไหนจะไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปจริงๆก็ขอให้ทุกคนใส่หน้ากากใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไว้แล้วก็เอิ่มขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ฝากละครของพี่ด้วยละคร DareToLove ให้รักพิพากษา ครับผมจะ on air ในวันที่หกกรกฎาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณพีคมากเดี๋ยวเราติดตามผลงาน
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ